สวัสดีผู้ชมผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะครับ เจอกันกับ Z-Element Channel อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามีผู้ท้าชิงใหม่นะครับ นั่นก็คือ Mitsubishi Triton Athlete นะครับ ตัวท็อปเลยนะครับ 2.4 Clean Diesel นะครับ มาท้าชนกับ New Revo Rocco Minorchange นะครับ 2.8 AT นะครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่า 2 รุ่นนี้ใครจะให้สเปคหรือออปชั่นมามากกว่ากันนะครับ ไปชมกันเลย ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับกำลังมองหาหรือว่าเทียบสเปคกันอยู่นะครับ ระหว่าง Revo Rocco ตัว Minor Change นะครับ ซึ่งเปิดตัวมาใหม่หมาดๆนี่ครับ 204 แรงม้า 500 นิวตันเมตรนี่ครับ น่าจะกำลังมองหาเปรียบเทียบกับ Mitsubishi Triton Athlete นะครับ ซึ่งทั้ง 2 รุ่นก็คือหมายถึงตัวท็อปของทั้ง 2 ค่ายเลยก็ว่าได้นะครับว่าใครให้สเปคหรือออปชันมาเยอะกว่ากันมากกว่ากันนั่นเอง วันนี้เราจะมาเปรียบเทียบให้เห็นกันชัดๆเลยนะครับว่ามีอะไรที่เจ้าหนึ่งให้อีกเจ้าหนึ่งไม่ให้ตามสไตล์ของ Z-Element Channel นั่นเองนะครับ โอเคละเรามาดูในส่วนของ Mitsubishi Triton Athlete กันก่อนเลยนะครับ ซึ่งปกติ Mitsubishi ก็จะให้เครื่องยนต์มาใน 2 รูปแบบ ซึ่งเป็นเครื่อง 2005 DID Common Rail ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ธรรมดานั่นเอง ตัวนี้จะประจำการอยู่ในรถรุ่น ตัวสเปคล่างๆนะครับ ส่วนตัวสเปคท็อปๆเนี่ยก็จะเป็น MIVEC Clean Diesel 2.4 ลิตรนะครับ ซึ่งเป็นเครื่อง 2004 นั่นเอง โดยที่ทำตลาดเรียกได้ว่าเป็นเครื่องยนต์ชนิดเดียวเลยก็ว่าได้นะครับ ทั้งให้ความแรงและความประหยัดในตัวเดียวกันนะครับสำหรับ Mitsubishi Triton Athlete ตัวนี้ ซึ่งตัวที่เราจะมาเปรียบเทียบในวันนี้นั้นก็จะเป็นตัวท็อปสุดของทั้งสองค่ายนั่นเอง วันนี้เราจะพูดถึง Triton Athlete ก่อนเลยนะครับ ตัวนี้ให้เครื่องยนต์มาที่ 2,442 ซีซี 181 แรงม้านะครับ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 430 นิวตันเมตร สามารถดูมิติตัวรถได้ตามข้อมูลที่เราขึ้นให้ดูณตอนนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งยางอะไรอย่างนี้ก็จะให้มาในขนาดที่เท่ากัน โอเค ในส่วนมิติตัวรถหรือว่าฐานล้อดูข้อมูลตามที่ขึ้นได้เลยนะครับ มาดูฝั่งของ Toyota Revo Rocco นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ 1GD FTV High นะครับ เป็นตัวที่ปรับปรุงมาจากรุ่นเดิมนั่นเอง ซึ่งให้พละกำลัง นะครับมากขึ้น ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2,755 ซีซี จะเรียกว่าเครื่องยนต์ 2008 นั่นเองนะครับ ให้พละกำลังสูงสุด มีแรงม้าที่ 204 แรงม้า และก็แรงบิดสูงสุดที่ 500 นิวตันเมตร ในส่วนของมิติตัวรถสามารถดูเปรียบเทียบกันได้เลยนะครับ ณ ตอนนี้ก็จะเห็นได้ว่าในส่วนของ Toyota Revo Rocco นั้นมีมิติตัวรถที่เหนือกว่าทุกมิติเลยนะครับ ทั้งยาวกว้างสูงนะครับ ซึ่งยาวกว่า 15 มิลลิเมตรกว้างกว่าอยู่ที่ 85 มิลลิเมตรแล้วก็สูงกว่าอยู่ที่ 20 มิลลิเมตรด้วยกัน ในส่วนของฐานล้อนั้นก็มีความยาวของช่วงฐานล้อที่มากกว่าอยู่ที่ 85 มิลลิเมตรนะครับ ถ้าเทียบกับ Triton Athlete ซึ่งจะถือว่ามีขนาดที่เป็นรองกว่า Toyota Revo Rocco เยอะพอสมควร อันนี้ก็รวมไปถึงความกว้างของฐานล้อหน้าหลังนะครับ ซึ่งตัวเลขก็ขึ้นให้เห็นตามนี้เลยนะครับว่าแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนนะครับ รวมไปถึงตัวพื้นกระบะนะครับ ก็มีความเล็กกว่า Toyota Revo Rocco อยู่พอสมควรนะครับ ซึ่ง Rocco มีความยาวของตัวกระบะนะครับ มากกว่าอยู่ที่ 35 มิลลิเมตรมีความกว้างกว่าอยู่ที่ 70 มิลลิเมตรแล้วก็สูงกว่าหรือว่าลึกกว่านี่อยู่ที่ 5 มิลลิเมตรด้วยกันนะครับ สิ่งที่ Triton Athlete ได้เปรียบนั่นก็คือความสูงจากพื้น หรือว่ายกสูงเนี่ยมากกว่าอยู่ที่ 3 มิลลิเมตรนั่นเอง ซึ่งโดยรวมจะเห็นได้ว่าทาง Triton Athlete อาจจะเป็นรองในเรื่องของ ปริมาตรกระบอกสูบนะครับ พละกำลังของแรงม้า แรงบิดนะครับ รวมถึง มิติตัวรถต่างๆ กระบะ แล้วก็เกือบแทบทุกอย่างเลยนะครับ ที่ไทรทันนั้นถือว่าเป็นรองเยอะพอสมควรนะครับ แต่ในเรื่องของงานวิศวกรรมการออกแบบหรือว่าพื้นฐานอะไรต่างๆ คงต้อง ดูที่การทดสอบขับขี่กันอีกทีหนึ่งนะครับ เรามาดูสีสันนะครับ สีสันที่ให้เลือกว่าใครมีมากมีน้อยนะครับ ในส่วนของ Triton Athlete นั้นมีให้เลือกทั้งหมด 3 สีด้วยกันนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วย สีส้มนะครับ สีขาว แล้วก็สีดำนั่นเองนะครับ ในส่วนของ Toyota Revo Rocco นั้นนะครับ มีให้เลือกทั้งหมด 4 สีด้วยกันนะครับ ก็ตามที่เคยเห็นกันนั่นก็คือสีเขียว ขอเรียกว่าเป็นเขียวนะครับ ซึ่งแม้ Toyota จะให้ชื่อว่า Oxide Bronze Metallic นะครับ ซึ่งก็จะหมายถึงสีบรอนซ์นั่นเอง แต่ว่าเรามองก็คือสีเขียวขี้ม้านั่นเองนะครับ ก็จะมีสีเขียว สีขาว สีดำ แล้วก็สีแดงนั่นเองนะครับ มีสีสีให้เลือกด้วยกัน ซึ่งก็มากกว่าอยู่ 1 สีนะครับ เอาล่ะ เรามาดูข้อมูลต่อไปนั่นก็คือสิ่งที่เราจะเปรียบเทียบกันนะครับว่าใครให้มามาก ใครให้มาน้อย ใครให้ในสิ่งที่อีกเจ้าหนึ่งไม่มีมานั่นเอง ในสิ่งที่มีมาเหมือนกันเราจะไม่เอ่ยถึง ซึ่งถ้าท่านฟังไปท่านอาจจะคิดว่าเฮ้ย Toyota มีสิ่งนี้เฮ้ยไททันมีสิ่งนี้ ซึ่ง อาจจะเป็นสิ่งเดียวกัน แต่อาจจะใช้คนละชื่อนั่นเอง ในตัวย่อของศัพท์ทางเทคนิคของเขา ซึ่งในส่วนที่มีเหมือนกันหรือว่าเทียบเท่ากันเนี่ย ผมจะไม่ขอกล่าวถึงตามสไตล์ของ Z-Element Channel ที่เปรียบเทียบ ใครเคยชมคลิปก่อนๆมาก็คงจะเข้าใจดีในส่วนตรงนี้นะฮะ เอาล่ะ เรามาดูในฝั่งของ Triton Athlete 2.4 Clean Diesel กันก่อนเลยละกันนะครับว่ามีอะไรให้มาบ้างที่เหนือกว่านะครับ สิ่งแรกที่มีในสเปคโบชัวที่เหนือกว่านั่นก็คือ กระจกมองข้างของเขานะฮะสามารถ มีระบบไล่ฝ้าได้นะฮะกระจกมองข้างเนี่ยมีไล่ฝ้านะฮะทุกท่าน ซึ่งอาจจะเป็นสิ่งที่หลายๆคนไม่ได้กล่าวถึงแต่ถือเป็นสิ่งที่ดีงามมากๆเลยนะครับเวลาเราขึ้นเหนือหรือว่าฝนตกอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีไอหมอกไออะไรมาเกาะเราเปิดไล่ฝ้าตรงกระจกได้เลยนะครับซึ่งจะทำให้เราเคลียร์ในการมองกระจกข้างนะครับข้อที่2นั่นก็คือ กระจกมองหลังนะครับเป็นแบบปรับแสงอัตโนมัตินะครับถือเป็นสิ่งที่ดีงามมากๆเลยรถราคาล้านอัพเนี่ยมีกระจก มองหลังแบบออโต้ปรับแสงได้แล้วนะครับหลังจากกระจกมองหลังปรับแสงออโต้แล้วข้อต่อไปก็คือแอร์แบบควบคุมความเย็นอิสระซ้ายขวาหรือว่าแบบ Dual Zone นั่นเองนะครับเป็นแบบออโต้แล้วก็ Dual Zone ไปในคราเดียวกันนะครับในส่วนของ Toyota Revo Rocco นั้นก็ยังเป็นแบบโซนเดียวนะครับเย็นกันทั้งห้องโดยสารเลยก็ว่าได้ข้อต่อไปนั่นก็คือมี Paddle Shift นะฮะคงไม่ต้องอธิบายอะไรมากในส่วนของ Paddle Shift ข้อต่อไปเครื่องเสียงของ Triton Athlete นะฮะก็เป็นจอแสดงผลซึ่งมีระบบนำทางเป็น Navigator นะฮะมี Built-in เข้ามาในระบบของจอเครื่องเสียงได้เลยส่วนของ Toyota นั้นไม่มีนะฮะระบบนำทางตัดออกไปแล้วท่านอาจจะใช้ Android Auto ใช้ Apple CarPlay แทนนะครับในการเปิด Map หรือว่าแผนที่ก็ว่ากันไปข้อต่อไปนะครับการเชื่อมต่อหรือว่าพอร์ตเชื่อมต่อ USB เนี่ยใน Triton Athlete มีให้มากถึง 3 จุดด้วยกันที่สะดวกไปกว่านั้นนั่นก็คือมีพอร์ต USB ที่ต่ออยู่ตรงช่องตรงกลางของผู้โดยสารตอนหลังให้มานะครับในส่วนของ Toyota Revo นั้นมีแค่ช่องแอร์ธรรมดาไม่มีพอร์ตเชื่อมต่อ USB หรือสิ่งอำนวยความสะดวกแต่ประการใดในเรื่องของ พอร์ตเชื่อมต่อ USB หรืออะไรพวกนี้นะครับข้อต่อไปนั่นก็คือมีระบบ Blind Spot นะฮะ Blind Spot หรือว่าระบบเตือนมุมอับสายตาที่จะแจ้งเตือนมาในกระจกข้างนั่นเองนะครับซึ่งถ้ามีระบบนี้แล้วมันก็จะมาด้วยระบบ ต่อไปนั่นก็คือ RCTA นะครับ RCTA ตัวนี้ก็คือระบบเตือนขณะที่เราถอยออกจากช่องจอดนะครับเมื่อมีรถตัดผ่านกระทันหันระบบนี้ก็จะแจ้งเตือนเราให้ในทันทีข้อต่อไปนั่นก็คือกล้องมองภาพรอบคัน นี่คือสิ่งที่ทาง Mitsubishi เขาโปรโมทมากๆเลยนะครับซึ่งถ้าดูในสื่อตาม YouTube ก็จะเห็นว่าเขามีการทดสอบกล้องรอบคันโดยการปิดกระจกหน้าหลังซ้ายขวาอะไรให้หมดเลยก็คืออยู่ในห้องทึบของตัวรถเลยแล้วก็ทำการถอยหลังเข้าซองที่เขากำหนดไว้โดยให้มองเฉพาะกล้องที่เป็นกล้องรอบคันของตัวรถเลยซึ่งก็ทำให้เขาผ่านภารกิจนั้นไปได้เป็นสิ่งที่เขานำเสนอมากๆแล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีงามควรจะมีมาให้แล้วนะครับซึ่งในตอนนี้กล้องมองรอบคันเนี่ยก็จะมีอยู่ใน Navara แล้วก็ Mitsubishi Triton คือในตระกูล Mitsubishi แล้วก็ นิสสันเนี่ยก็จะพัฒนาร่วมกันอยู่แล้วนะครับ ในส่วนนี้ส่วนใหญ่ก็จะมีพวกนี้มาให้อยู่แล้วนะฮะ พูดถึงในเฉพาะในบรรดารถกระบะในเมืองไทยนะครับ ส่วนของ Toyota หรือว่า Isuzu อะไรเหล่านี้ยังไม่มีมานะครับ กล้องมองรอบคัน อาจจะมีค่ายอื่นด้วยนะครับ ซึ่งผมอาจจะไม่ได้กล่าวถึงต้องกราบขออภัย ข้อต่อไปนะครับ นอกจากกล้องมองรอบคันแล้วก็จะมีระบบไฟเบรกฉุกเฉินนะฮะ หรือว่าไฟแจ้งเตือนฉุกเฉิน ESS นั่นเอง เวลาเบรกกระทันหันก็ระบบนี้ก็จะทำให้ไฟติดขึ้นอัตโนมัตินะครับ เป็นไฟฉุกเฉินแจ้งเตือนคนที่ขับรถตามหลังมาอย่างเงี้ยไม่ทันระวังนะครับว่ามีเบรกอะไรเงี้ย ซึ่งระบบตัวนี้ก็ถือว่าช่วยได้เยอะพอสมควรในการป้องกันการชนท้ายหรือว่าเกิดอุบัติเหตุอะไรงี้ขึ้น ข้อสุดท้ายนะครับ เท่าที่เห็นสิ่งที่ แตกต่างกันนั่นก็คือระบบ 4x4 แบบ Diff Lock ซึ่งเขาเป็น Off-road แบบ Full Time นะครับสำหรับ Mitsubishi Triton แล้วก็ Mitsubishi Triton Athlete นะครับ ซึ่งเขาจะชูจุดเด่นในเรื่องของเขามีระบบ Full Time นะครับ โดยมีระบบย่อยให้เลือกถึง 4 ระบบด้วยกันนะครับ ในส่วนของ Off-road หรือว่า 4x4 เนี่ยสามารถปรับโหมดได้ทั้งหมด 4 โหมดด้วยกัน แล้วก็ Full Time ก็คือสามารถปรับเปลี่ยนระบบการทำงานจากขับเคลื่อน 2 ล้อเป็น 4 ล้อได้ณขณะนั้นเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีเจ้าไหนที่มีระบบ Off-road ที่เหนือชั้นเทียบเท่ากับ Mitsubishi Triton Athlete แล้วนะครับ อาจจะไม่ใช่ Athlete นะครับ ตัวที่เป็น 4x4 ก็คือมีระบบ Diff Lock เฟืองท้าย แล้วก็มีระบบ Off-road แบบ Full Time แบบนี้ให้ ซึ่งหลายๆสำนักก็ให้เสียงตอบรับเป็นเสียงเดียวกันว่าชั่วโมงนี้ก็คงยกให้ Mitsubishi Triton เป็นเจ้าแห่ง Off-road ในเมืองไทยในกระบะเมืองไทยนั่นเองนะครับ เอาล่ะ มาดูในส่วนของ Toyota Revo Rocco กันต่อเลยนะครับว่า ที่เพิ่ง Minor Change มาใหม่เนี่ย แล้วก็เพิ่งเปิดตัวมาใหม่ อัพหน้าอัพราคากันขึ้นมา มีอะไรที่เหนือชั้นหรือว่ามากกว่า Triton Athlete ที่ให้มาก่อนหน้านี้แล้ว เรามาดูกันครับ ผมเปิดสเปคแล้วก็โบชัวตารางต่างๆดู ก็เท่าที่เห็นก็จะมีรายการ ก็ถือว่าไม่น้อยนะครับ เยอะพอสมควรมาดูสิ่งแรกเลยนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ ออโต้ขึ้นลงทั้งหมด 4 บานด้วยกันนะครับ 4 บานพร้อมระบบกันหนีบฝั่งคนขับนะครับ ก็คือระบบกระจกเนี่ย เจ้าอื่นก็จะเป็นขึ้นลงไม่อัตโนมัตินะครับ ส่วนใหญ่จะอัตโนมัติแค่ฝั่งคนขับแค่นั้น แต่ว่า Revo Rocco ให้มาทั้งหมด 4 บานเลยนะครับ One Touch นะฮะขึ้นลงอัตโนมัตินั่นเอง สิ่งต่อมาข้อที่ 2 นั่นก็คือมี cool box นะฮะ cool box ตัวนี้ก็จะมีประจำใน Revo แล้วก็ Ranger เท่านั้นนะครับ เท่าที่เห็นในเมืองไทย ข้อที่ 3 ก็จะมี Dynamic Radar Cruise Control นะฮะ ซึ่งตัว Cruise Control เนี่ยมีใน Triton Athlete นะฮะ แต่เป็น Cruise Control แบบธรรมดา ยังไม่มีระบบตรวจจับรถคันข้างหน้า แล้วก็ หน่วงเพื่อรักษาระยะห่างอะไรอย่างนี้นะฮะ ซึ่งตัวนี้เป็นระบบ Dynamic Radar Cruise Control ที่ Toyota มี ข้อที่ 4 นะครับ ทาง Toyota มีระบบ LDA หรือว่าระบบเตือนออกนอกเลนนั่นเอง พร้อมระบบหน่วง ข้อที่ 5 นะครับ ทาง Toyota มี Sport Bar ฟังไม่ผิดครับ ทั้ง Triton Athlete แล้วก็ Toyota Revo Rocco มี Sport Bar ทั้ง 2 เจ้าเลย Sport Bar แบบเต็มซุ้มข้างหลังเลยนะครับ ซึ่งทั้ง 2 เจ้าถือว่ามี แต่ว่าสิ่งที่เหนือไปกว่านั้นนะครับ Toyota มีไฟส่องสว่างกระบะท้ายที่ built-in มาใน sport bar นะครับ ทั้งหมด 3 จุดด้วยกัน ซึ่งเป็น LED ก็ถือว่าให้ไฟมาเยอะมากที่สุดในบรรดากระบะเมืองไทยแล้วนะครับ ที่เป็นไฟส่องสว่างกระบะท้ายณตอนนี้คือมีทั้งหมด 3 จุดด้วยกัน สามารถ มีสวิตช์เปิดปิดได้ที่ด้านท้ายนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะเห็นใน Ranger นะฮะ ซึ่งจะมีอยู่ข้างบนแค่จุดเดียวนะครับ ไฟส่องกระบะ แต่ตัวนี้ก็จะมี 3 จุดซ้ายขวาแล้วก็ข้างบน 1 จุดนะครับ ข้อที่ 6 มีอุปกรณ์เสริมผ่อนแรงเปิดปิดกระบะท้ายนะครับ อันนี้ก็หลายๆคนก็คงพอทราบแล้วนะฮะว่าก็เป็นระบบกลไกนะครับ ไม่ได้มีโช้คหรือว่าอะไรเพื่อช่วยผ่อนแรงแต่อย่างใด แต่เป็นระบบกลไกที่ทำให้รู้สึกว่ามันเบาขึ้นนะครับ ยกขึ้นง่าย ปิดง่าย ยกลงง่ายประมาณนี้ ข้อต่อไปนะครับ มี จอแสดงผลลักษณะ ของการบังคับเลี้ยวล้อนะฮะ หรือว่าเวลาเราวิ่งในทางออฟโรดทางขรุขระแบบทางวิบากนะครับ เราสามารถดูที่จอแสดงผลได้เลยว่าล้อเนี่ย มันกำลังบิดอยู่ในลักษณะไหนนะครับณตอนนี้นั่นก็คือเป็นสิ่งที่ทำให้เราบังคับรถได้ง่ายขึ้น สามารถดูการบังคับล้อได้ง่ายขึ้น ไม่ต้องชะโงกคอออกไปดูล้อจริงๆนะฮะ ซึ่งก็ถือเป็นสิ่งที่ดี ข้อต่อไปเป็นข้อที่ 8 นะครับ ข้อที่ 8 ก็คือระบบสร้างบรรยากาศในห้องโดยสารนะครับ นั่นก็คือมีไฟ Ambient Light นะฮะ ไฟตัวนี้ก็สามารถปรับเปลี่ยนแสงสีได้ตามใจชอบเลยนะครับ สุดท้ายข้อที่ 9 ที่ Toyota มีมาให้เหนือกว่านั่นก็คือระบบ Toyota Connect หรือว่า T-Connect นะครับ ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อรถกับสมาร์ทโฟนของเราเข้าด้วยกันได้ สามารถเช็คตำแหน่งพิกัดว่ารถอยู่ตรงไหน สามารถเรียกช่วยเหลือฉุกเฉิน แล้วก็อื่นๆที่จะพัฒนาต่อไปได้นะครับ ซึ่งเป็นระบบที่เข้ามารองรับในเมืองไทยเราก็ถือว่า มีไม่กี่เจ้านะครับที่ให้ระบบพวกนี้เข้ามา ไม่ต้องเป็น T-Connect ก็ได้นะฮะ หมายถึงว่า Mitsu ก็จะเป็น Mitsu Connect หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่ควรจะมีได้แล้วนะครับ ในยุค 4G หรือ 5G บ้านเราที่จะเข้าถึงณตอนนี้ควรจะมีระบบพวกนี้มาได้แล้วนะครับ แล้วก็อีกระบบหนึ่งที่ผมอยากให้มีเป็นออปชันพื้นฐานโดยส่วนตัวนะฮะ โดยส่วนตัวเลย ทุกเจ้า ควรจะมี กล้องบันทึกการขับขี่ หรือว่าคล้ายๆกล่องดำบนเครื่องบินอะไรอย่างนี้ได้แล้วนะฮะ ควรจะมีเป็น option หรือว่าเป็น standard มาเลยก็ว่าได้ ในอนาคตถ้าเจ้าไหนทำมาก่อน ผมว่าสามารถชูโรงจุดขายตรงนี้ได้เลย อาจจะบันทึกภาพเข้าไปเก็บในเซิร์ฟเวอร์ของตัวเองแล้วก็ต่อสัญญาอะไรกันไปก็ว่าไป หรือว่าจะใส่แค่ Memory Stick ให้บันทึกการขับขี่อะไรก็ว่าไป ซึ่งโดยปกติแล้วเราซื้อรถมาทุกวันนี้ก็จะชอบไปซื้อกล้องมาติดเอง แต่ถ้ามัน built-in มาจากโรงงานเลย คุณภาพแล้วก็มาตรฐานมันน่าจะดีกว่า ที่เราไปหาซื้อกันไปตามท้องตลาด เวลาเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ย บางทีมันก็ไม่มีบันทึกข้อมูลเหล่านี้นะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ รถเกิดปัญหาอะไรขึ้นกันแน่ เกิดจากผู้ขับขี่เอง หรือว่าเกิดจากปัญหาของตัวรถเองอันนี้ผมว่าน่าจะมีการบันทึกหรือ record เป็น memory แล้วก็รายงานเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์หลัก หรืออะไรประมาณนี้ อันนี้เป็นแนวคิดในส่วนตัวของผมเองนะครับ คิดว่าทางเจ้าไหนทำมาก่อน น่าจะเป็นสิ่งที่ชูจุดโรงจุดขายตรงนี้ได้มากเลยนะฮะ อันนี้ก็ฝากให้ถ้าผู้บริหารหรือว่า ทีม marketing อะไรต่างๆที่ฟังอยู่นะฮะ ถ้ามีโอกาส ให้เกียรติมาฟังในคลิปผมก็ขอฝากไปพิจารณาสิ่งเหล่านี้ด้วยนะครับ ก็เอาเป็นว่าในส่วนของสเปคทั้งสองเจ้านี้ที่ให้มาเหลื่อมล้ำกันก็เท่าที่เห็นนะครับ ก็มีรายการตามที่ ได้ชี้แจงไปเลย ใครชอบส่วนไหนหรือว่าคิดว่าตรงไหนดีหรือไม่ดี หรือว่าเหมาะที่จะเอามาใช้งานจริง หรือว่าไม่มีประโยชน์เลยก็แล้วแต่ท่านจะพิจารณานะครับ ไม่ได้ว่าตัวไหนดีกว่าไม่ดีกว่า อันนี้ผมไม่ได้ตัดสินตรงนั้น เพียงแค่นำมาเปรียบเทียบให้เห็นกันเฉยๆนะครับว่า ใครมีอะไรที่ให้มามากกว่ากันนะครับ ก็คือเป็นการเปรียบเทียบข้อแตกต่างนะครับ ว่าใครให้มามากใครให้มาน้อย แล้วสุดท้ายก็จะไปจบที่เรื่องของราคานะครับ ราคาเรามาดูกันเลยนะครับ ว่าตัวท็อปของแต่ละเจ้านั้นให้มาเท่าไหร่เปิดมาเท่าไหร่นะครับ ในส่วนของ Triton Athlete 2.4 Clean Diesel เครื่องยนต์ MIVEC นะก็เปิดราคามาอยู่ที่ 1,146,000 บาทด้วยกันนะครับ ในส่วนของ Toyota Revo Rocco 2.8 204 แรงม้า 500 นิวตันเมตร ตัวใหม่ที่ Minor Change มานั้น ก็ มีราคาอยู่ที่ 1,239,000 บาทด้วยกัน ซึ่งราคาต่างกันอยู่ที่ 93,000 บาท ก็คือ Triton Athlete นั้นมีราคาถูกกว่าอยู่ที่ 93,000 บาท ก็เกือบ 100,000 นะครับก็ขาดไปอยู่แค่ 7,000 บาท ก็จะเป็นต่างกันอยู่ที่ 100,000 เลยทีเดียว ถามว่าเงิน 100,000 นี้คุณ รับได้ไหมกับที่เครื่องยนต์เล็กกว่าแรงม้าต่ำกว่า แรงบิดต่ำกว่า มีมิติตัวรถที่เล็กกว่านะครับ แต่เท่าที่ดูออปชันที่ให้มาเยอะแยะมากมายเนี่ย ถือว่า Triton ก็ เหนือกว่าพอสมควรนะครับ แต่ก็ไม่ได้ใช่ว่า Toyota Revo Rocco จะด้อยไปซะทีเดียว ซึ่งเขาก็ให้ในสิ่งที่ Triton ให้ไม่ได้ มาเยอะพอสมควรเช่นกันนะครับ เอาเป็นว่าให้แต่ละท่านพิจารณาแล้วก็ไปดูสเปค เปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งนะครับ ให้โดยละเอียดเพราะว่าจะมีในส่วนเล็กๆน้อยๆที่ทางผมอาจจะหาไม่เจอทั้ง2รุ่นเลยนะครับ ว่ามีอะไรที่เหนือกว่ากัน หรือว่าต่างกันยังไง ยังไงก็ให้ลองไปขับคันจริงนะครับ ส่วนแรกก็คือหน้าตาความชอบเนี่ยแล้วแต่บุคคลที่จะชอบไปนะครับ ที่เหลือก็คือเป็นสเปคออปชั่นแล้วก็ราคาใครรับได้ตรงไหนชอบตรงไหนก็ซื้อรุ่นนั้นนะครับ แล้วเพื่อนๆคิดว่า รุ่นไหนเหมาะกับตัวเองหรือรุ่นไหนคุ้มที่สุดคอมเมนต์ลงมาได้เลยนะครับ ที่คอมเมนต์ด้านล่างสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กำลังใจกันต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะแจ้งเตือนข่าวสารให้รับทราบเมื่อเราลงคลิปใหม่ๆต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe นะครับ เพื่อรอรับข่าวสารใหม่ๆจากเรานะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะได้แจ้งเตือนรับทราบข่าวสารในทันทีนะครับ ตอนนี้เรามีแฟนเพจของ Facebook ขึ้นมาแล้วนะครับ สามารถค้นหาได้จากคำว่า Z-Element Channel ได้เลยนะครับ เป็นแฟนเพจ Facebook นะครับ สามารถเข้าไปคอมเมนต์ สามารถเข้าไป พูดคุยแชร์ประสบการณ์อะไรต่างๆ ได้ทันทีเลยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ